ลำห้าร้อย
ใช่ค่ะ
ก็ได้เข้าไปสามจุด
อืม
ใช่ค่ะ
มีเกาะดอนโพ
เกาะดอนแก้ว แล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เกาะดอนแก้ว บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับสามที่
ครบทั้งสามที่เลยค่ะ
นะใช้ระยะเวลาในการไปทั้งสามเกาะนี้ประมาณกี่
เอ่อก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะอยู่นานขนาดไหนค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วแต่ลูกค้า
ขึ้นอยู่กับภารกิจ
ใช่ค่ะ
เราเราอยู่ทั้งวันได้ไหม
ได้ค่ะ
เออ
อยู่ทั้งวันก็ได้
อยู่ทั้งวัน
ก
อ่า
ก็ได้
็
หรือจะนอนค้างที่นู่นเลย
ฮะ
ก็ได้ค่ะ
นอนทั้งเลยนะ
ค้างเลยก็ได้
โอเค
ช่วงนี้ก็จะหนาวหน่อย
เออ
อันนี้เพื่อความ
ตัวเล็กยังไหมคะ
ฮะ
สบายใจของพี่ๆทุก
ใส่ได้ไหม
ใส่
ท่าน
อ่ะเดี๋ยว
ได้
ท่านไหนที่มาเที่ยวก็จะต้องมี
เดี๋ยวแม่ถือให้กล้องให้หน่อย
จ้า
อ่ะหนูจะใส่เสื้อคือหันมาทาง
เพื่อความปลอดภัย
ใช่
ว่ายน้ำเป็นก็ต้อง
หนูหันมาทางหนู
ว่าย
สวมใส่
หันมาหันมางี้หมุน
น้ำเป็นก็ต้องใส่
ใส่ค่ะเพื่อ
หมุน
ใช่
ความ
หมุน
นี่เหรอ
ปลอดภัย
เออหมุนเดี๋ยวที่
หันไงนี่เหรอ
นี่นี่คือ
จะต้องใส่
เออนี่นี่
อ๋อนี่เหรอ
ตัว
เอออย่างนี้แหละนี่
เป็นกิจจ
อ๋อ
ใช้
ลักษณะ
เดี๋ยวหนูจะใส่เสื้อก่อน
เวลาทั้งหมดก็น่าจะประมาณอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงค่ะ
นึกว่าเอาหน้ากล้องมาหาแม่
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
สำหรับการเดินทางหนึ่งรอบ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หก
สวมใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบนาทีได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เออต้องหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ตายแล้วจะไปหกสิบนาทีนี่พลาด
ครับผม หกสิบนาทีไม่ได้เลยครับต้องหนึ่ง
หกสิบไม่
เลย
ชั่วโมง
หกสิบนาทีไม่ได้มันเกิน
ครับผม
แม่มาใส่ให้เนี่ย
ได้ไหม
พลาดเลย
คะ
ใส่ให้เนี่ย
ใช่
อีหยังเจ้าขึ้นยากเขาใส่กันหมดแล้วนี่
สายที่พี่ๆ
ฮะ
เขาไม่เห็นต้องมีคนช่วยเลย
เอาก็เพื่อนเขาทำตัวน้อยไว้เนี่
เลื่อนออกได้ค่ะ
โอ้ยเนอะ
ย
ก็ต้อง
เอาถ้ามันไม่ใช่เด็กมีปัญหามันจะใช่หนูไหม้
โอ ยเนอะ
เราก็ขยับไป
ตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กเลื่อนออกหน่อยนึง
อืม
เราต้อง
ตัวคนหรือตัวเสื้อ
<laughs>
เออคนน่ะตัวเล็กเข้าใจ
โอ้ยเนอะ
เสื้อตัวใหญ่ก็เลยมีปัญหาเรื่อง
ไหมเสื้อมันตัวใหญ่
อืม
เสื้อ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเป็นมีปัญหา
คนมันตัวเล็ก <laughs> คนตัวเล็ก
คนมันตัวเล็กอืม
คนตัวเล็กเสื้อตัว
คน
นี่ล็อก
ใหญ่
เออเสื้อมันตัวใหญ่
เรียบร้อยมัดให้แข็งแรง
เอาไปแบบนี้อ่า
โอเค
แข็งแรงหรือยัง
ค่ะ
โอเคแข็งแรงแล้วโอเคขอบคุณค่ะไป
พร้อมไหม
เอาปลาไปปล่อยไหมคะ
ได้
ไม่หนู
เหมาลำห้าร้อย
ใช่ค่ะ
ก็ได้เข้าไปสามจุด
อืม
ใช่ค่ะ
มีเกาะดอนโพ
เกาะดอนแก้ว แล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เกาะดอนแก้ว บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับสามที่
ครบทั้งสามที่เลยค่ะ
นะใช้ระยะเวลาในการไปทั้งสามเกาะนี้ประมาณกี่
เอ่อก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะอยู่นานขนาดไหนค่ะ
อ๋อ
อ๋อแล้วแต่ลูกค้า
ขึ้นอยู่กับภารกิจ
ใช่ค่ะ
เราเราอยู่ทั้งวันได้ไหม
ได้ค่ะ
เออ
อยู่ทั้งวันก็ได้
อยู่ทั้งวัน
ก
อ่า
ก็ได้
็
หรือจะนอนค้างที่นู่นเลย
ฮะ
ก็ได้ค่ะ
นอนทั้งเลยนะ
ค้างเลยก็ได้
โอเค
ช่วงนี้ก็จะหนาวหน่อย
อันนี้ต้อง
เออ
อันนี้เพื่อความ
ตัวเล็กยังไหมคะ
ฮะ
สบายใจของพี่ๆทุก
ใส่ได้ไหม
ใส่
ท่าน
อ่ะเดี๋ยว
ได้
ท่านไหนที่มาเที่ยวก็จะต้องมี
เดี๋ยวแม่ถือให้กล้องให้หน่อย
จ้า
อ่ะหนูจะใส่เสื้อคือหันมาทาง
เพื่อความปลอดภัย
ใช่
ว่ายน้ำเป็นก็ต้อง
หนูหันมาทางหนู
ว่าย
สวมใส่
หันมาหันมางี้หมุน
น้ำเป็นก็ต้องใส่
ใส่ค่ะเพื่อ
หมุน
ใช่
ความ
หมุน
นี่เหรอ
ปลอดภัย
เออหมุนเดี๋ยวที่
หันไงนี่เหรอ
นี่นี่คือ
จะต้องใส่
เออนี่นี่
อ๋อนี่เหรอ
ตัว
เอออย่างนี้แหละนี่
เป็นกิจจ
อ๋อ
ใช้
ลักษณะ
เดี๋ยวหนูจะใส่เสื้อก่อน
เวลาทั้งหมดก็น่าจะประมาณอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงค่ะ
นึกว่าเอาหน้ากล้องมาหาแม่
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
สำหรับการเดินทางหนึ่งรอบ
ครับ ครับสวมใส่
เดี๋ยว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 
หกสิบนาทีได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เออต้องหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ตายแล้วจะไปหกสิบนาทีนี่พลาด
ครับผม หกสิบนาทีไม่ได้เลยครับต้องหนึ่ง
หกสิบไม่
เลย
ชั่วโมง
หกสิบนาทีไม่ได้มันเกิน
ครับผม
แม่มาใส่ให้เนี่ย
ได้ไหม
พลาดเลย
คะ
ใส่ให้เนี่ย
ใช่
อีหยังเจ้าขึ้นยากเขาใส่กันหมดแล้วนี่
สายที่พี่ๆการใส่
ฮะ
เขาไม่เห็นต้องมีคนช่วยเลย
เอาก็เพื่อนเขาทำตัวน้อยไว้เนี่ย
เลื่อนออกได้ค่ะ
เนอะ
ก็ต้อง
เอาถ้ามันไม่ใช่เด็กมีปัญหามันจะใช่หนูไหม้
โอ ยเนอะ
เราก็ขยับไป
ตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กเลื่อนออกหน่อยนึง
อืม
เราต้อง
ตัวคนหรือตัวเสื้อ
<laughs>
เออ คนน่ะตัวเล็กเข้าใจ
โอ้ยเนาะ
เสื้อตัวใหญ่ก็เลยมีปัญหาเรื่อง
ไหมเสื้อมันตัวใหญ่
อืม
เสื้อ
ใช่ค่ะ
มันก็เลยเป็นมีปัญหา
คนมันตัวเล็ก <laughs> คนตัวเล็ก
คนมันตัวเล็ก อืม
คนตัวเล็กเสื้อตัว
คน
นี่ล็อก
ใหญ่
เออเสื้อมันตัวใหญ่
เรียบร้อยมัดให้แข็งแรง
เอาไปแบบนี้อ่า
โอเค
โอเคค่ะ
แข็งแรงหรือยัง
โอเค แข็งแรงแล้ว
ร้อนไหม
โอเค ขอบคุณค่ะ ไป
เอาปลาไปปล่อยไหมคะ
ได้
ไม่หนู เราขับเรือไปเองพี่สู้
กัปตัน กัปตันกัปตัน
กัปตัน
ฮะ
นะครับกัปตัน
เอาเครื่องไหว้ยังครับเนี่ย
ฮะ
อะไรฮะ
เครื่องไหว้
ชุดไหว้
ครับผมชุดไหว้นะครับไป
เอาบ่
ชุดไปไหว้
ไหว้ปู่
ครับ
ปู่
เอาไหม
เอาชุดหนึ่งก็ได้ค่ะไหว้ด้วยกันก็ได้
เอา
แล้วแต่ลูกค้าสะดวก
ข้างในไม่มีนะพี่สุ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีนะครับบนเกาะ
ไม่มี
อยู่บนเกาะจะไม่มีอะไรเลยนะคะ
ห้องน้ำก็ไม่มี
หนูไหว้ข้างนอก
ไม่มีห้องน้ำด้วย
ไม่มีค่ะเราต้อง
เพราะตรงนั้นจะเป็นคนละที่ค่ะนั้นจะเป็นบ่อบาดาลของปู่อือลือค่ะตรงนั้น
ต้อง ทำภาระ ส่วนตัวของเราให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยไปค่ะ
อ๋อ โอ้
แม่เอามาให้หนูก็ได้
อ่ะชุดหนึ่งเนาะ
ปลาไหล
ชุดละเท่าไหร่คะ
ชุดละร้อยค่ะ
โอ้
เอาเอามาชุดหนึ่งกันแหละไปสามคน
ย
เพราะว่าเราเพิ่งไปทำไปไหว้มา
ไปสามคน เราเพิ่งไหว้มา
รอบแล้วเมื่อกี้
ไอ้ปุ้ยเอาทูบสามมัดเด้อ
เอาตู้มาสามมัดเอาน้ำมาชุดหนึ่ง
ไปขึ้นไปก่อนขึ้นไปรอก่อน
เออเดี๋ยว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 ถือ
ก็
มาจากไหนกันคะนี่
กัปตัน
ไฟที่ลงเรือ
ขอนแก่นครับ
น้อง
กัปตันเพื่อนกำลัง
น้องเป็นสาว
อ๋อไอ
เตรียมตัวแล้วเด้อ
ไม่พี่ตัว
ไอ้เจ้าขึ้นขาดได้เนี่ยเอามา
นี่
อย่าไปเหยียบแคมเรือสิก้าวก็ก้าวมาเลย
อย่าไปเหยียบสิ
เอาก้าวแล้วไง
เออไป
เขาเรียกว่าอย่าไปเหยียบเรือสองแคม
เออเออ
มันจะจม
ค่อยนั่งค่อยนั่งตรงนี้แหละ
ไปนั่งโน่นไปนั่งตรงโน่น
เดี๋ยวเจ้าดวน นู่นนู่นไปนู่นเลยนู่นไป
หันหน้ามาทางนี้
ตรงกลาง
เออ
เลยค่ะ
หันหน้ามาทางนี้
เออบัดนี้เออ
หันหน้ามาทางนี้
เอาค่อยอยากเป็นไททานิกได้หันหน้าหัวเรือเด้
เออ อ่าเรือเรือมา
ขยับมานั่งขั้นที่สองนั้นก็ได้ค่ะ
ขั้นที่สองขั้น
อืม
คันที่สอง
ที่สองเดี๋ยว
จ้านั่นแหละนั่งเลย
โอเคโอเค
มันจะมีไม้เรือเดี๋ยวจะโดนโป๊ะเอา
โอ้ย ฮะ
โอเค
อ๋อ
เราก็เก็บตัว
พี่ทำไมต้องนั่งโต๊ะพิเศษอะ
อ๋อตรงนี้นั่งครับนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น
ฮะ
จะได้นั่งครับ
ไม่ทำไมเรือมัน
เกาะดอนแก้ว
เรือมันทำไม
เกาะดอนโพ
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 อันดับแรกเราก็จะไปที่เกาะดอนโพก่อน
เกาะดอนโพ
อ่า
ออกจากเกาะดอนโพก็จะไปเกาะดอนแก้ว
ไฮไลท์ของเกาะดอนโพนี่เป็นอะไรครับพี่ โอ้ ตรงนี้ ท่าเรือที่ ที่เขา standby อยู่ที่ เว้ยชาร์จแบตให้นะ แบตโทรศัพท์ในกระเป๋าน่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือ เรือ เกาะดอน เกาะดอนแก้วนะครับแล้วก็เกาะ
ตอนนี้เราจะไปเกาะดอนโพกันเด้อพี่ๆทุกคนเด้อนะนั่งเรือกันไปเด้โอ้ เขาโอเคมากเลยว่ะ ไปไป ไปไป ทำไมมันดังกระตึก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  เดี๋ยวดูที่เกาะแรกคือเกาะอะไรเด้อ โน่น ที่พี่เห็นทุกคนคือถ้ำนาคาโอ้ ถ้ำนาคาอยู่นู่นนะคะพี่ๆทุกคน นะถ้ำนาคา เออ ถ้ำนาคา โอเค
จะมีวัดอยู่ด้านบนนะ
เราออกมาไกล ไกลมากแล้วนะพี่นะยังไม่ถึงเกาะแรกเลย ข้างหน้ามาเกาะแรกนะ ดูนั่งหัวเรือ เออ อ้าวดอกบัวแดง ถึงแล้วเกาะแรกถึงแล้ว เกาะแรกถึงแล้ว โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเกาะ
เกาะแรกชื่อว่าเกาะอะไรคะ
วันนี้เกาะดอนโพนะครับ
เกาะดอนโพ
เกาะแรก เกาะดอนโพ
เกาะดอนโพของปู่อือลือ
วันนี้ไอ้วนเรือไปจอดฝั่งไหน
ฝั่งนู้นครับเดี๋ยววนไปรับฝั่งนู้นเดี๋ยวผมขึ้นไปหาเด้อ
โอเคเดี๋ยว ลงลงทางโน้นนะ
เออ
มาทางเดิมนี่ไม่เจอเรือนะ
ระวังมือนะครับระวัง
เออ
ครับผม
มือ
ระวังมือ ส่งตรงนี้ไปรับตรงนู้นเออโอเคเราขึ้นเรือก่อนเด้อ โอเคโอเค
นี่คือสะพานเรือสะพานเทียบเรือนะครับ
สะพาน แม่เป๋า
ว้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เรือจอด
เดี๋ยว ระวังนะจอดก่อนนะเบรกก่อนนะ
ไป ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นไปหานะครับ
ครับ โอเค
ถ้าต้องการพามสิมีพามอยู่พาทำเกาเปิดเปิดโซ่ของเขา
อ๋อ โอเค
โอ้ครับ
ทำพิธีต่าง
โอเค
โอเค
ถอดอันนี้ไหมถอดไว้พี่นัทถ้าเอาไปถูก
อ่าถอดนะครับถอดมันร้อนเลย
เอา เอามันร้อนเด้ <laughs> แล้วเราจะไปเลย เราสิเอาเข้าไปด้วยนะ
ครับทางสัญจรเข้าไปก็สะดวกครับเพราะว่าน้ำลด
อ่ะ
แต่น้ำลด
ครับผมน้ำลด
ช่วงไหนที่น้ำเยอะๆครับพี่
หน้าฝนนะครับ
หน้าฝน
ครับ
หน้าฝนจะ
หน้าฝนหน้าฝนไม่แนะนำให้มาใช่ไหม
แต่ก็มีรองเท้าบูทให้ใส่อยู่
อ่ามี
ใช่
อ๋อ
บริการจากทาง
บริการจาก
นะ เรือแต่ละท่าเนาะ
นี่
แต่ละแต่ละ
ครับผม
อืม
ท่า
ทั้งหมดมีกี่
ปกตินี่คือ
มีกี่ท่า
ท่าเรือ ท่าเรือนี่คือ
นี่ครับ
ตามชายฝั่งฝั่งนู้นทั้งหมดเลยบอย
แม่นครับรอบบึงเฮาแม่นพุ่นละตั้งแต่เฮามาพุ่นละ
อืม อ๋อ
ระยะทาง
ตัวนี้ถ้าแม่นเฮามานั่งใกล้นี่เพิ่นก็สิพามาแต่แค่ก่อนี่
ครับ
อืม
แล้วก็บ่ได้ชมวิวบรรยากาศ
อืม
แมน
ถ้าว่าเฮาสิได้ไปทางพุ่นเพิ่นก็สิราคาประมาณเจ็ดร้อย
ครับ
อ๋อ
เหมาลำ
ระยะทางจากนู่นมาขึ้นจากท่ามาที่นี่ประมาณกี่กิโลพี่
ประมาณสามโลได้อยู่
โอ้
สามโลโอ้ย
สามโล
นั่งนานเลยนะ
นั่งนานเลยอืม
เออนั่งเรือ
นั่งหลับเลย
นั่งจนลืมแบบเพลินน่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเจอ
ใช่
นะครับใครชอบบรรยากาศนะ
กันทางนู้น
ทะเลสาบ
เมืองนาคานะครับเรือเมืองนาคาสองเนอะ
โอเค
เมืองนาคา
ก็จะมี
ไป
มี
รถเป็นเรือสิบลำเลย
จำได้ เออ เออ นี่
บ้านตอนนี้นะครับ
อ่ะคนขายาวไปก่อน ขาท่านตามหลัง
บรรยากาศรอบเกาะก็นี่แหละครับ เออถ้าหน้าแล้งนะ ตรงนี้ก็จะเป็น
อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะภาพวันนี้พี่ไม่ได้ขอขากล้องมาขออภัย นี่
นี่ไงนี่ไง
ถึงแล้วนะจ๊ะเกาะดอนโพ
ใครจะเสี่ยง ใครจะเสี่ยงทาย
เออ
เสี่ยงทายทูบก็วันอาทิตย์
อ๋อ
วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์
เออ
นะครับตามสีวันเลย
เราเอา เราเอาวันอังคารเดี๋ยวเราตังมายี่สิบบาท
เออ
ให้ตังในเป๋ายี่สิบบาท
แล้วก็มีมีบูชาผ้ายันท้าวเวสนะครับยี่สิบบาทเช่นเดียวกัน
นี่ เดี๋ยวจะ หาเลขให้
เอาไหมเอาให้นี่ สีม่วง
เอา
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะ
อันนี้ของพี่นัท
เออ
นะครับ ตอนนี้เอา
เอ่อเขาไม่รับเขาไม่
อันนั้น อันนั้น
เขาไม่รับ
รับกระดาษเขาไม่รับเขาไม่รับ
สแกนสแกนสแกน
โอ้สแกนมาสิ
อ่ะพี่สู้ยี่สิบบาทสามอันก็ได้
ฮะ
แล้วแต่ศรัทธา
แล้วแต่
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 ศรัทธามันไหมเอา
ศรัทธาใช่
ศรัทธาแล้วแต่
ถ้างั้นยี่สิบบาทเราเอาพี่พี่เพชรวันอะไร
เออ
วันวันพฤหัส
เอาไปเสี่ยงโชคให้ เอฟ ซีเจ้าดู
พฤหัสสีแสดเอาไป
เออ ไป เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี มันไป
ได้จงใจหรือประมาทล่วงเกิน
เดี๋ยวใส่นี่ก่อน
องค์พญานาค
นะ
โอเคนะแม่เด้อ
องค์พญางู
ยังไม่กดใช่ไหม
โอ้ด้วยมือซ้ายนะโอ้ย
กดแล้วกดแล้ว
พญานาคที่ดูแล
ปู่เด้อ
ถ่ายใหม่เลย
ชยันโตโพธิยาโมเรสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิ
ข้าพเจ้า องค์ปู่ฤาษีสายนาคราช พญานาคเมืองบาดาล
ยจุชัยมังคะเรปราชิตปัลลังเกสิเสปัทวิโป
ทั้งสิบสี่หัวเมือง